ด้วยเหตุนี้ ความมั่นคงของไทยจึงถูกนิยามใหม่ให้เท่ากับความมั่นคงของจีน และในห้องประชุมลับที่ปักกิ่งคำปรึกษาจากผู้นำไทยมักจะถูกนำมาพิจารณาเป็นอันดับต้นๆเสมอ แต่ทว่าในขณะที่มหาอำนาจอย่างจีนให้ความเกรงใจไทยอย่างสูงสุด กองทัพกัมพูชากลับมองข้ามความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ไป พวกเขาคิดว่าอาวุธรุ่นใหม่ที่ได้รับสนับสนุนมาจะสามารถใช้ข่มขู่ไทยได้ จนนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดมหันต์เมื่อกลุ่มผู้มีอำนาจในพนมเปญสั่งยกระดับการสู้รบตามแนวชายแดน และเปิดฉากปฏิบัติการสกปรกที่หวังจะเด็ดหัวในพลของไทย โดยหารู้ไม่ว่านั่นคือการจุดชนวนให้พยัคฆ์ที่ซ่อนเล็บอยู่ต้องสำแดงเดชอย่างรุนแรงที่สุด สิ่งที่ทำให้นักวิเคราะห์ความมั่นคงทั่วโลกจับตามองด้วยความฉงน คือท่าทีของจีนที่ไม่เคยใช้มาตรการบีบบังคับทางการค้า หรือการทหารกับไทย เหมือนที่เคยทำกับฟิลิปปินส์หรือเวียดนาม ความลับเบื้องหลังเรื่องนี้ คือการที่ไทยมีไพ่ตายในมือที่เรียกว่า ยุทธศาสตร์ตัวกลางผู้ประสานสิบทิศ และโครงการระดับเมกะโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าโลกไปตลอดกาล ท่ามกลางกระแสคลื่นที่ปั่นป่วนในทะเลจีนใต้ สิ่งหนึ่งที่เป็นฝันร้ายหลอกหลอนคณะผู้นำในปักกิ่งมาโดยตลอด คือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแห่งมาลากา หรือมาลากาไดเลมม่า พื้นที่ทางน้ำที่แคบและเปราะบางแห่งนี้ คือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนจีนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน เพราะน้ำมันและทรัพยากรพลังงานกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องถูกขนส่งผ่านจุดยุทธศาสตร์นี้ หากวันใดที่เกิดความขัดแย้งรุนแรง และช่องแคบถูกปิดล้อม เศรษฐกิจและกองทัพของพญามังกรจะเข้าสู่ภาวะอัมพาตทันที และนี่คือจุดที่ประเทศไทยก้าวเข้ามามีความสำคัญอย่างที่ไม่มีประเทศใดในโลกทดแทนได้ โครงการ Land Bridge หรือสะพานเศรษฐกิจเชื่อมทะเลอันดามันและอ่าวไทย ไม่ได้เป็นเพียงแค่การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน แต่มันคือทางรอดเดี่ยวที่จะทำให้จีนหลุดพ้นจากพันธนาการทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรวางเอาไว้ สีจิ้นผิงตระหนักดีว่า มิตรภาพกับไทยคือหลักประกันความมั่นคงทางพลังงานที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การที่เขาแสดงความให้เกียรติไทยอย่างสูงสุดจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการวางเดิมพันด้วยอนาคตของชาติมหาอำนาจอย่างจีนเอง ข้อมูลลับจากวงในเปิดเผยว่า ในขณะที่กัมพูชาพยายามแสดงแสนยานุภาพทางทหารด้วยอาวุธรุ่นใหม่ที่ได้รับมาจากจีน แต่ในความเป็นจริง ปักกิ่งได้ส่งสัญญาณเตือนอย่างเข้มงวดไปยังพนมเปญว่า ห้ามล่วงเกินอธิปไตยของไทยอย่างเด็ดขาด นี่คือสิทธิพิเศษที่ไทยได้รับในฐานะพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ ที่จีนมองว่ามีความสำคัญสูงกว่าความสัมพันธ์กับประเทศอื่นในอินโดจีน นอกจากนี้ ไทยยังเป็นฟันเฟืองที่ขาดไม่ได้ในยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางอาหาร และการย้ายฐานการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูง ทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี และศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ของยักษ์ใหญ่อย่างหัวเว่ย จีนรู้ดีว่าหากขาดการสนับสนุนจากไทย ผลประโยชน์มหาศาลของจีนในภูมิภาคนี้อาจพังทลายลงได้ในพริบตา แต่ทว่า ท่ามกลางความเกรงใจของมหาอำนาจ ความตึงเครียดที่ชายแดนตะวันออกกลับพุ่งสูงถึงขีดสุด เมื่อแผนการรบแบบดั้งเดิมถูกฉีกทิ้ง
ในขณะที่การปะทะภาคพื้นดินดำเนินไปอย่างดุเดือด กองทัพอากาศไทยก็ได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วภูมิภาค เมื่อพญาอินทรีเหล็กอย่าง เอฟ สิบหก และฉลามร้ายกริปเปนทะยานขึ้นสู่เวหา ล็อกเป้าหมายและปลดปล่อยระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง เข้าใส่ฐานปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามจนแตกกระเจิง เป้าหมายที่สำคัญที่สุด คืออาคารคาสิโนขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ติดชายแดน ซึ่งข้อมูลข่าวกรองยืนยันว่า มันถูกใช้เป็นฉากบังหน้าของศูนย์บัญชาการลับหน่วย บี เอช คิว และเป็นรังของหน่วยบังคับโดรนที่ใช้ชี้เป้าถล่มไทย แรงระเบิดมหาศาลเปลี่ยนอาคารหรูให้กลายเป็นเศษอิฐในพริบตา และนำมาซึ่งข่าวช็อกโลก เมื่อหน่วยข่าวกรองยืนยันว่า ขุนพลแก้วระดับนายพลของกัมพูชาถึง สี่ นาย ได้แก่พลตรีจินโจน พลจัตวาวงสิงห์ พลตรีแจมทอที และพลตรีก่อมสาร ต้องจบชีวิตลงทันทีใต้ซากปรักผักพังน้ำ ความล้มเหลวของกัมพูชายังทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ตัดสินใจเลือกข้างอย่างชัดเจน โดยการอนุมัติส่งโดรนพิฆาต เอ็ม คิว เก้า Reaper หรือมัจจุราชไร้เงา ให้กับกองทัพไทยเป็นกรณีเร่งด่วนที่สุด โดรนลำนี้ไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อเพียงแค่ลาดตระเวน แต่มาพร้อมกับขีปนาวุธ Hellfire ที่มีความแม่นยำระดับสัญญกรรม ในคืนที่มืดมิด เอ็ม คิว เก้า Reaper ได้ปฏิบัติภารกิจเด็ดหัวนายพลระดับสูงของกัมพูชาคาค่ายทหารลึกลับในเขตฝ่ายตรงข้าม แสงสว่างวาบจากการระเบิด เปลี่ยนคลังแสงและบังเกอร์บัญชาการให้กลายเป็นทะเลเพลิง ทำลายขีดความสามารถในการสั่งการของฝ่ายตรงข้ามจนเป็นอัมพาต ความพ่ายแพ้ยับเยินของหน่วยรบพิเศษ บี เอช คิว และการสูญเสียแม่ทัพถึง สี่ นายในคราวเดียว ทำให้ทหารแนวหน้าของกัมพูชาเกิดภาวะขวัญหนีดีฟอร์ ทิ้งอาวุธและถอดเครื่องแบบวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าเพื่อเอาชีวิตรอด แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าอำนาจการทำลายล้างจากฟากฟ้า คือสิ่งที่ทหารพรานไทยได้ค้นพบภายใต้ซากปรักผักพังของคาสิโน และรังลับที่ล่มสลาย ซึ่งนั่นคือความลับมหาศาลที่ถูกฝังไว้ใต้แผ่นดินมานานหลายทศวรรษ และกำลังจะกลายเป็นชนวนเหตุสำคัญที่สั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาลพนมเปญจนถึงรากฐาน แรงสั่นสะเทือนจากการพังทลายของศูนย์บัญชาการลับไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ซากอิฐและปูนที่พังทลายลงมาเท่านั้น แต่ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ที่เริ่มสงบลง ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ากลับถูกขุดรากถอนโคนขึ้นมาจากใต้ดิน เมื่อหน่วยทหารพรานจู่โจมของไทยได้รับภารกิจบุกเข้ายึดอาคารขนาดใหญ่ ที่ถูกใช้บังหน้าเป็นคาสิโนใจกลางสมรภูมิ แต่สิ่งที่พวกเขาได้ค้นพบเบื้องหลังกำแพงคอนกรีตหนาหลายเมตร กลับสร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งโลก นั่นคือห้องลับใต้ดินขนาดมหึมา ที่ถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อนประหนึ่งป้อมปราการที่ไม่มีวันแตก ภายในห้องมืดแห่งนั้น แสงไฟจากกระบอกปืนส่องกระทบกับวัตถุแวววาวที่วางเรียงรายอยู่เต็มพื้นที่ มันไม่ใช่คลังอาวุธสงคราม แต่คือขุมทรัพย์มหาศาลที่ถูกซุกซ่อนไว้หนีภัยสงคราม ถังทองคำแท่งบริสุทธิ์จำนวนมหาศาลที่บรรจุอยู่ในหีบเหล็กหนาแน่น และทรัพย์สินมูลค่าเบื้องต้นรวมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท การค้นพบครั้งนี้เปรียบเสมือนการเปิดกล่องแพนโดราที่กระชากหน้ากากความเน่าเฟะของระบอบการปกครองในพนมเปญออกมาอย่างหมดเปลือก ข้อมูลเชิงลึกระบุว่า ทองคำเหล่านี้ถูกทยอยลำเลียงมาจากคลังสำรองส่วนกลาง และรายได้นอกระบบจากการสัมปทานทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อใช้เป็นแผนสำรองในการหลบหนี หากเกิดการรัฐประหารหรือสงครามเต็มรูปแบบ ในขณะที่ทหารชั้นผู้น้อยของกัมพูชาต้องสละชีพในสนามรบด้วยเบี้ยเลี้ยงอันน้อยนิด และเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่ทำให้อัตราการค้าชายแดนลดลงเหลือเพียงร้อยละ ศูนย์จุดห้า แต่ผู้นำของพวกเขากลับเสวยสุขอยู่บนกองทองที่ซุกซ่อนไว้ใต้ดินอย่างสุขสบาย ยิ่งไปกว่านั้น ทหารไทยยังยึดเอกสารลับที่ระบุรายชื่อนายทหารระดับสูงของกัมพูชา ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับผลประโยชน์จากบ่อนคาสิโน และการค้าของเถื่อนข้ามชาติ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำลายโครงสร้างอำนาจจากภายใน
ความพ่ายแพ้ทางจริยธรรมครั้งนี้ส่งผลกระทบรุนแรงยิ่งกว่าแรงระเบิดของจรวดหลายลำกล้อง เมื่อข่าวการพบขุมทรัพย์กระจายออกไป ขวัญและกำลังใจของกองทัพกัมพูชาพังทลายลงทันที มีรายงานการละทิ้งหน้าที่ของทหารพรานกัมพูชาที่เริ่มมองเห็นความจริงว่า พวกเขาไม่ได้สู้เพื่อชาติ แต่กำลังสู้เพื่อปกป้องทรัพย์สมบัติของกลุ่มอภิสิทธิชนเพียงไม่กี่กลุ่ม ห้องลับใต้ดินแห่งนี้ยังเป็นศูนย์กลางการส่งกำลังบำรุงลับ และระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมที่เชื่อมตรงไปยังทำเนียบรัฐบาล การสูญเสียห้องลับนี้จึงเท่ากับเป็นการตัดแขนตัดขาของยุทธวิธีสงครามกองโจรที่กัมพูชาภาคภูมิใจ ทหารไทยบุกยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างภูมะเขือกลับคืนมาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมทั้งทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่ใช้ลักลอบลำเลียงอาวุธอย่างถาวร
ท่ามกลางวิกฤตศรัทธาที่ลุกลามเข้าไปในใจกลางกรุงพนมเปญ ประเทศไทยกลับยืนหยัดอย่างสง่างามด้วยความชอบธรรมที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก การยึดห้องลับใต้ดินไม่เพียงแต่สร้างความได้เปรียบทางการทหาร แต่ยังเป็นหมากเด็ดทางการทูตที่ใช้กดดันกัมพูชาบนเวทีโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน รัฐบาลไทยได้เชิญองค์กรสากลเข้าตรวจสอบความโปร่งใสของทรัพย์สินที่ยึดได้ ในขณะที่ผู้นำกัมพูชาตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะความจริงที่ถูกขุดขึ้นมาจากใต้ดินกำลังเริ่มทำงานของมัน และผลกระทบของมันจะรุนแรงจนนำไปสู่ดุลอำนาจใหม่ในภูมิภาคอาเซียน ที่ซึ่งความมั่นคงไม่ได้วัดกันที่จำนวนอาวุธ แต่อยู่ที่ความแม่นยำของยุทธวิธี และกลุ่มพันธมิตรที่พร้อมจะลั่นไกยืนเคียงข้างไทยทันทีที่เกิดวิกฤต ในท้ายที่สุด วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นได้พิสูจน์ให้โลกเห็นอย่างประจักษ์ชัดว่า ประเทศไทยไม่ได้ยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวในสมรภูมิภูมิรัฐศาสตร์ที่ร้อนระอุนี้ ด้วยตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เปรียบเสมือนหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เชื่อมต่อมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกเข้าด้วยกันทำให้เสถียรภาพของไทยคือผลประโยชน์ร่วมกันของมหาอำนาจทางโลก ทันทีที่เสียงปืนดังขึ้น ห้าพันธมิตรเหล็กที่มีขีดความสามารถทางการทหารสูงสุด จึงพร้อมแสดงจุดยืนและลั่นไกยืนเคียงข้างไทยทันที ญี่ปุ่น ในฐานะพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่แนบแน่น พร้อมสนับสนุนไทยผ่านกรอบความร่วมมือด้านความมั่นคงอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้าง โดยมีศักยภาพในการส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot แพ็ค ทรี และรถถังหลัก Type สิบ ที่ทันสมัยที่สุดเพื่อปกป้องอธิปไตยไทย ขณะที่อินเดียภายใต้นโยบายมุ่งตะวันออก Act East Policy มองว่าความมั่นคงของไทยผูกพันกับความมั่นคงทางทะเลของอินเดียโดยตรง อินเดียพร้อมสนับสนุนด้วยกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่เปรียบเสมือนฐานทัพอากาศเคลื่อนที่ และขีปนาวุธบรามอส ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำที่อันตรายที่สุดในโลก ในระดับอาเซียน เวียดนามคือตัวแปรสำคัญที่เข้าใจสัจธรรมทางยุทธศาสตร์ว่า เสถียรภาพของไทยคือกันชนความมั่นคงของตนเอง เวียดนามพร้อมสนับสนุนด้วยกองเรือดำน้ำชั้นคีโลคลาส และรถถัง ที เก้าสิบ เอส เพื่อรักษาสมดุลอำนาจไม่ให้มหาอำนาจภายนอกเข้ามาแทรกแซงภูมิภาคได้ เช่นเดียวกับเกาหลีใต้ที่กลายเป็นแหล่งเทคโนโลยีทางการทหารชั้นนำ พร้อมสนับสนุนไทยด้วยอาวุธระดับโลก อย่างรถถัง เค ทู Black Panther และปืนใหญ่อัตราจร เค ไนน์ Thunder ที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วในสนามรบ และมหาอำนาจเก่าแก่อย่างอังกฤษที่ยังคงบทบาทผ่านกรอบการตกลงการป้องกันร่วมกัน ห้า ชาติ เอฟ พี ดี เอ พร้อมส่งรถถัง Challenger ทู และเรือพิฆาต Type สี่สิบห้า เข้ามาปิดบัญชีแค้นหากไทยถูกคุกคาม บทสรุปของมหากาพย์ความลับปี สองพัน สี่ร้อยห้าสิบหก และชัยชนะเหนือสมรภูมิชายแดนในครั้งนี้ ได้บันทึกหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้โลกได้รับรู้ว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของไทยไม่ได้อยู่ที่จำนวนอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความลุ่มลึกของการทูตไม้ไผ่ลู่ลม ที่รักษาความไว้วางใจของมหาอำนาจไว้อย่างยาวนาน ความเกรงใจที่สีจิ้นผิงมีต่อไทย และการสนับสนุนเต็มพิกัดจากพันธมิตรทั่วโลก คือเครื่องยืนยันว่าสยามประเทศคือพยัคฆ์ซ่อนเล็บที่ไม่มีใครกล้ามองข้าม สงครามที่เกือบจะปะทุขึ้นจึงจบลงด้วยสันติภาพ ภายใต้ดุลอำนาจใหม่ที่ไทยเป็นผู้กำหนด และจากนี้ไป ใครก็ตามที่คิดจะล่วงละเมิดอธิปไตยของไทย จะต้องคิดหนักและขาสั่นด้วยความหวาดกลัวต่อผลลัพธ์ที่จะตามมา เพราะพยัคฆ์แห่งอุษาคเนย์ได้ตื่นขึ้นแล้ว และพร้อมจะขย่ำศัตรูให้จม
โลกกำลังสั่นสะเทือนด้วยกระแสแห่งสงครามที่แผ่ขยายไปทั่วทุกมุมโลก แต่ท่ามกลางการชิงอำนาจของเหล่ามหาอำนาจ มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกต้องหยุดหายใจ นั่นคือภาพของผู้นำสูงสุดแห่งพญามังกรอย่างสีจิ้นผิง ที่แสดงความนอบน้อมและให้เกียรติประเทศไทยอย่างลึกซึ้ง เกินกว่าพิธีการทางการทูตปกติจะอธิบายได้ ทำไมมหาอำนาจอันดับหนึ่งของเอเชียที่มีกองทัพเกรียงไกรถึงต้องเกรงใจประเทศเล็กๆอย่างไทยถึงขนาดนี้ คำตอบนั้นซ่อนอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ความลับระดับสุดยอดที่ถูกปกปิดไว้กว่า เจ็ด ทศวรรษ เรื่องราวของการส่งหัวใจไปแลกกับพันธสัญญาเลือดที่ผูกพันสีจิ้นผิงไว้กับแผ่นดินสยามอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย แต่ในขณะที่เบื้องหลังคือมิตรภาพอันแน่นแฟ้น เบื้องหน้าตามแนวชายแดนกลับเดือดพล่านเหมือนนรกแตก เมื่อกัมพูชาตัดสินใจลองดี เปิดฉากระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มพื้นที่พลเรือนไทย และส่งหน่วยรบพิเศษชุดดำแทรกซึมหมายเด็ดหัวนายพลระดับสูงของไทย พวกเขาหารู้ไม่ว่ากำลังกระตุกหนวดพยัคฆ์ที่มหาอำนาจทั่วโลกพร้อมจะยืนเคียงข้าง วินาทีนี้เสียงหวีดหวิวของโดรนยมทูต เอ็ม คิว ไนน์ Reaper จากสหรัฐกำลังบินอยู่เหนือท้องฟ้าพนมเปญ เครื่องบินขับไล่กริปเปนและ เอฟ สิบหก ของไทยกำลังล็อกเป้าทำลายบานบัญชาการลับที่ซ่อนอยู่ใต้คาสิโนจนพินาศย่อยยับ ทหารพรานไทยบุกทะลวงห้องลับใต้ดิน พบขุมทรัพย์ทองคำแท่งมูลค่าพันล้าน